สวัสดีครับผม พอกันดีแล้วครับกับบ่าวเมืองศรีครับนี่ นี่ล่ะผลงานพ่อใหญ่นายครับนี่ กำลังงัดได้ประมาณสอง สองถึงสามแถวครับอยู่นี่ ก็ได้ส่วนที่ว่าถอนขึ้นมาก็ได้ขนขึ้นรถไปแล้วครับนี่ อันนี้คือ ห้อยที่ว่าเพิ่นถอนออกมาหั่นครับประมาณสามแถวครับอยู่นี่ ประมาณสามแถวครับก็ สิได้เก็บเต็มรถแล้วครับนี่ นี่เดี๋ยว พ่อใหญ่นายเพิ่นกำลังขนขึ้นรถ เตรียมสิไปขายนะครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับเหลืออีกสองกองสุดท้ายนะครับนี่ เดี๋ยว เอาขึ้นเบิดนี่ก็สิแม่น ไปขายแล้วครับบัดนี้
โอ้ยแปลงดีคักเลย
อู้ช่วงนี้ก็สิฮ้อนแน่เด้อครับเด้อ อากาศก็อบอ้าวบาดนี้ สวยมาแน่ละเดียดโอ้แห้งแล้วครับบาดนี้ นี่แหละครับ เอ้ย ขนาดมันหากองเนาะ
มันหากอง
ก็ ถือว่า หัวใหญ่หัวดกพอสมควรครับนี่ใกล้สิเต็มรถแล้วครับนี่
หากองพวกไอแลบ
หากองก็หากองบ่ใหญ่ครับนี่แล้วก็ ที่ว่าท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันละประมาณสามแถวครับ ก็ได้มันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวก็ เอาขึ้นเบิดนี่ก็แม่นพ่อแล้วครับนี่ ฮ้อนแล้วเดี๋ยว มื้ออื่นจังสิมาเฮ็ดต่อครับนี่ เอ้ย
ซ้ำแดดฮ้อน
เอาซ้ำพอประมาณเนาะหอมปากหอมคอครับ
ครับครับ อันบรุษมือละพันนี่ก็สุดยอดแล้วครับมันนี่ เฮ็ด ผู้เดียวนะเอาสันมวย
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
แม่น
เอ้ยนี่ล่ะวิธีซับของพญานาคครับนี่ ก็ได้สิได้ซับแล้วก็สิได้ห่อลงดีๆก็จังสิค่อยเอาไปขายครับนี่ โอ้ซ้ำนี่ก็สิบ่ได้ ตันหนึ่งได้ ได้บ่ฮึ
ย่างย่างย่าง
บ่ฮอดก็เกียมฮอดเนาะ
ครับครับ กะ รวมทั้งนั้นก็สิสูสีลาวเครื่อง หรือเจ็ดร้อยกิโลนะ ประมาณ
เอาซ้ำหอมปากหอมคอครับ
ครับติดตามครับเดี๋ยวจะสู้บิน
เดี๋ยว ใส่มันซ้ำนี่เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งอีกครับว่า รถสิออกง่ายบ่ครับหรือสิออกยากบ่นี่มันสิติดลมบ่มันสิขึ้น
ติดห้อยรถเกี่ยวว่ะ
แต่ว่า โอ้ยทางเข้ามาก็
ไม่ใช่ห้อยรถเกี่ยวเนาะ
ขรุขระพอสมควรอยู่นะครับเพราะว่ามันมีแต่ห้อยรถเกี่ยวนะครับบางแน่นี่
ห้อยรถเกี่ยวห้อยรถดูดไป ดูดเฟื่อง
เออมันสิออกง่ายบ่ล่ะฮะบ่แม่นว่าใส่มันได้หลายนี่ออกบ่ได้นี่
อัดเฟื่อง
ห่วยเวรนะเฮานี่ บ่มีผู้ซุกซอยเด้นี่ เอ้ย คันได้แต่ขนาดหัวดุนนี่เนาะ
แม่น
เจ๋วเลยนะครับนี่ เอ้ย หัวบักใหญ่เลยว่ะ
นะ
นี่ล่ะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ถือว่าหัวดีพอสมควรนี่ดอกครับ
ครับ
ตามที่ว่าเบิ่งเบิ่งแล้วเหมา สี่พัน นี่ก็ผมก็ว่าน่าสิคุ้มค่าอยู่นั่นนี่เพราะว่า เบิ่งจากถอนขึ้นมาแล้วหัวมันนี่ หัวดกอยู่ครับ ถือว่าโอโอเคนะผ่านอยู่
น้ำหนักใส่ได้เลยล่ะ
ครับน้ำหนักก็ถือว่า น่าสิใช้ได้อยู่ครับเพราะว่ามัน เบิ่งจากหัวมันแล้วนะหัว
ตั้งว่าต้นทอนนี่ก็สิมันอยู่แล้วล่ะจัก
หัวใหญ่อยู่
ถึงบ่สองร้อยต้น
กับ สามแถวเนาะเขาถอนมาเนาะ
เออสามแถวมันแถวละ
ก็ เก็บหม่องหัวมุมแน่หม่องละเล็กหม่องละน้อยครับนี่
เออพ่อรถมันอวยได้เนี่ยมันรถมาขุด
ครับ บาดนี้คันมามื้ออื่นนี่สิเอารถมาขุดเลยนะครับบาดนี้
ครับรถมาโจกก็เลยบัดนี้
สิเอารถมาจกเอาเลยเป็นคูโบต้าครับ
ครับ
เพิ่นสิได้เอามา
คูโบต้า แอล สี่เจ็ด
แอล สี่เจ็ด ว่าซั่นครับ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้มาโชว์ ฝีมือครับให้พี่ให้น้องเบิ่งครับนี่ การถอนมันเพิ่นเป็นแนวใดผานถอนมันเพิ่นโอเคบ่
อันนี้นี่นี่
มันขาดบ่
เอามาให้พี่น้องเมืองในแบบว่า ผู้ใดที่ว่าบ่อยากใส่รถ
แม่นครับ
อยากเฮ็ดเอาแบบในขนาดแบบครอบครัวนี่ก็คือ ใส่แมคโครนี่ แมคโครขาคนครับนี่ รุ่นของผมเลยครับ นะครับ
แมคโครว่าติ
แมคโคร
<coughs> ต้นปอหูอย่างดีนะ <laughs> โอ้
ต้นปองหูตั้งแต่เหงาเลยล่ะครับนี่ แต่เป็นปองหูปลาแข็งเป็นแข็งนะครับเด้อคัดใส่ไม้ไผ่มากะ
ครับ
ยันว่าบ้องมันหลวมเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยว ให้ถามก่อนแมคโครนี่เพิ่นมีสองแบบเลยเนาะ เอ่อแบบแบบหนึ่งเพิ่นสีอิหยังก่อ
แบบดึงคางครับผม
เอ อ
เป็นแบบปากฉลามดึงคางมันจะยากแน่ครับ
แต่แต่ว่าตัวนั้นน่ะสิเป็นตัวเก่าเนาะ
ครับกันถึงตอนนี้เขาก็ซุปงามด้วยปั๊บ
เออแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิซุบ ซุบเข้างามมันสิ
แม่น
เข้ากับ
มันก็งัดขึ้นตั้งทีเลย
เงามันพอดีเลยครับนี่
เออ
เงามันพอดีปรับเลยนะ
พอแต่มันอยู่ในลักษณะนี้เนาะ
เออนี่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 
สาธิตก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อพี่น้องเพิ่นที่ว่าพื้นที่มันแคบ เพิ่นไม่อยากใส่รถใส่แบบขนาดในครอบครัวมันสองรถสามรถนี่บ่ต้องใส่รถใหญ่เพิ่น
แม่นครับ
นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ
นี่ เออเฮาซุบเข้าสิมันก็สิเข้ากับเงามันพอดีนะครับนี่
ขันมันมันนอนเอียงมันสิก็งัดไปอีกทางหนึ่ง
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมมาเถอะ
ค่อยๆครับ ครับหาเหลี่ยม แต่ในสภาพของดินแข็งนะครับตัวนั้น มันจะแข็งแน่
นี่ล่ะที่
ดินแข็งครับตัวนี้
ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับการที่ว่าเอาแมคโครขุดหรือว่าเฮามา
อือ ครับ
ถอนแบบบ้านๆนะครับแบบง่ายๆ
ตัวนี้คันดินบ่แข็งนี่ขึ้นบ่ได้ครับนี่
แบบ เฮาแบบบ่ต้องใช้รถ แต่ว่า คนสมัยใหม่นี่มีแต่ใช้รถละ
แม่น
ตัวนี้ก็สิหายากนะจักหน่อยครับนี่ เพราะว่า คันใส่รถมันก็เร็วเนาะ
ใส่รถก็เร็วประหยัดค่าแรงน้ำครับ
คัน อยู่ประมาณนี้ก็น่าสิบ่ถึงชั่วโมงนะถ้าแม่นว่าเฮาใส่รถนี่
ครับ
แต่ว่าคันใส่คนก็ สิเมื่อยแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็ บ่เป็นหยังเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆ
ใส่โคตรเนี่ยเบิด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 เสือเพิ่งสองอย่างครับผม หนึ่ง ค่าเหล่าคน
<laughs> บ่ได้ค่าปิกบ่
เสือเพิ่งอีกอย่างนึงก็คือกาแฟอีกเลยครับ ขันน้ำใส่รถกะแค่คนมาคนหนึ่งสองคน
โอ้มันก็เต็มรถห่วยพี่น้องรอลุ้นเบิ่งได้ครับเด้อนี่ว่า
มาซอยกัน
สิออกได้บ่น้อนี่เนาะกับไม้ตีเพิ่นล่ะครับนี่
หนักดีครับมันหนักดี
ไม้ตีสีขาวครับนี่
ครับ
เลขก็งามเด้อครับนี่หนึ่งสองสองหกครับนี่
ครับ ถ้าดอกมือนี่ก็ซื้อบ่ถึงดอกว่ามันเลยมือเหล็กออก
<laughs> เลขออกมื้อนี้ละ
โอ้มือนี้ที่สองบ่
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรงงาน
โอ้วันแรกงานงาน
นี่ละ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับวิธีการ อีสานบ้านเฮาครับเฮ็ด ให้แต่ว่าสมัยแต่ก่อนนี่มีปอนำเลยครับ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดปอเฮ็ดหยังโอ้ตั้งแต่สมัย แต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่กี้บ่โอ้ยเฮ็ดปอแฮ่งแฮ่งยากกว่าเฮ็ดมันครับ
ห้อย สมัยตะกี้หลอกพ่อเนาะสี่มัดเพื่อสิได้บาทหนึง
แต่ แต่ว่าเดี๋ยว สมัยก่อนนี่เฮ็ดมันนี่เพิ่นสับเอาเด้เนาะ
สับ
เพิ่นสับแล้วเพิ่นไปตากเนาะ
สับเป็นมันเส้นเป็นมันเส้นขึ้น
เออเพิ่นเพิ่นฮ้องเป็นมันแห้งมันหยังแต่ว่ามันก็สิขายได้ราคากว่ามันสด
แม่น
ถ้ามันหัวมันหยังมันก็ง่ายอีกแบบนึงคือคือว่าเราบ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ เราเอาขึ้นรถแล้วเราก็ไปขายเลย แต่ว่าเฮ็ดคือสมัยแต่พ่อแต่แม่นั่นโว้ย สับล่ะครับ ใส่ปี๊บเนาะตากเนาะบัดนี้เนาะ
ใส่ปี๊บตาก
ให้มันหายให้มันแห้งมันหยังพู้นแหล้ว ใส่กระสอบใส่หยังไปขายนำร้านมัน แต่ว่ามันหา น้ำหนักมันก็บ่นี่ปานใดแต่ว่ามันหา
ราคามันดี
แม่นครับราคามันสูงราคามันดีกว่ากันหลาย แต่ว่าตัวนี้มันผัด ง่ายไปอีกแบบเราถอนเอาขึ้นรถไปเลยครับ เราบ่ต้องมาสนใจอิหยังมันเลย นี่ล่ะเอายังอีกกองสุดท้ายครับนี่
ง่ายๆครับถอยใส่เลย ไม่ต้องใส่เข่งให้ยากเลยเพราะง่ายๆเพราะเหตุแบบนั้นมันยาก
แต่ว่าก็ ได้จังหวะกับถอยรถเขาพอดีเนาะมัน
แม่น
โพ้นกลางหน้าครับนี่มาก็ถอยรถเสียบถอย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 เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ คันมานี่สิเอารถไถมาปาดซะก่อนครับนี่
ครับ
ปาดเฮ็ดทางขึ้นไปเฮาเอารถปิกอัพมาขึ้นไปเครื่องเลย แต่ว่าสิเอารถมาขุด แต่ว่าเฮาสิเก็บแล้วบ่ล่ะมื้อหนึ่งหึ
มือนึงบ่
น่าสิบ่บ่แล้วเนาะเพราะ
น่าสิบ่แล้ว
เพราะว่ามัน ถ้ามาจัก สองสาม คนนี่แล้วอยู่ครับ
แต่ฝนตกฟ้าห้องดินมันเละขึ้นพ่นก็ยากแน่
แม่นครับ
ฟ้าห้องแน่ก็ย่านแล้วเนาะฟ้าไหม้เนาะ ย่านฝนตกฟ้าห้องเด้
อ่ะยังกองสุดท้ายครับบัดนี้ นี่ล่ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นายเพิ่นถอยรถเข้ามาใส่ครับนี่
ครับ
โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ สิเต็มรถอีหลีเด้ครับนี่ ขนาดมาถอนถารถเพิ่นได้ครับนี่ เพราะว่า เลาะริมๆนี่ย่านรถเพิ่นเข้ายากนะครับก็เลยมาถอนถา
แต่แมนโตโยต้าไม่ตีเนี่ยครับหิ้งนักหิ้งสูครับรุ่นนี้
<laughs> แฮงหนักแฮงสู้ครับว่าซั่นเดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับนี่อีกบ่กี่นาทีครับนี่เดี๋ยวเอาขึ้นบ่ดีเดี๋ยวบ่าวเมืองศรีขึ้นท้ายรถท้ายเบิ่งเลยครับนี่
ครับ ครับ
พูละจนฮอดปากทางเลยครับนี่ จวดเลยจักหน่อยนี่
นักดากแน่เล่นดีครับรุ่นนี้
เออ อ่ะถอยมาเลยครับ เออเข่าห่มพอดีแล้วครับมามามาโอเคพอ นี่แหละแต่ว่ามันก็สิลำบากนะแต่ห้อยรถเกี่ยวเลยล่ะครับบัดนี้แม่ผู้
<laughs>
เป็นคือลือคือคือเป็น
เออเกี่ยว
โอ้ยห้อยรถเกี่ยวมันก็ ปานห้อยรถแมคโครเนาะ มาจัดขึ้นเลยพอดีละเต็มนี่พอดีแล้วนี่ เอาคือบ่เอาไปใส่ทางหน้านำ
มัน
คือว่าบัดยามลงมันจะง่ายบ่
แมนแมน
อ๋อ
ย่ามมารถมันเก้าปากรถ
อัน บัดขาลงนี่เพิ่นมีรถเอาลงเลยเนาะหรือว่า
แมนแมนรถมันเก้าลงเลย
โอ้
มันเอารถมาดึงลงเลยแป๊บเดียว
เฮาก็ถอยเข้าไปซื่อๆเนาะ
เอาก็ถอยไปซื้อแต่เก็บแต่เศษมันส่วนที่มันอันนี้ออกน้อยๆ
เออ แต่ว่าไปขายช่วงนี้ก็ดีดอกครับเพราะว่าร้านมันเพิ่นก็บ่ค่อยมีรถเข้าไปนะ
ครับราคาก็ดีนะครับตอนนี้
เพิ่น ราคาก็
แม่น
สองบาทกว่าเลยเนาะ
สองบาทกว่าครับ
โอ้
สองบาทสามหาครับ
พูนน่ะอู้ สองบาทสามสิบห้าสตางค์โอ้ถือว่าราคาดีพอสมควรครับ
เครื่องตั้นนี่ก็นอนฟันแล้วครับพันหาละโอ้บ่แม่น โอ้คือสิได้อยู่ กับพันกว่าบาทนะครับเนาะ
ถ้าไผ มีให้มันช่วงนี้ก็บ่ผิดหวังครับ
แมนแมน
เป็นราคาครับช่วงนี้
ซัมมีทองในดินแล้วครับทองนี่
นี่เบิ่งที่ล่ะหัวมันก็ดู ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ล่ะ
มันพันนี่ขวนมันจะกรอบดีเลยครับเด้อ เอา
อืม
นี่ จับมาเลยครับ
นี่ล่ะ
คือมัน พันขนแข็งๆนะครับตัวนี้จำลงจำลงรถ เราบ่ต้องทับง่ายยากก็ได้ ง่ายครับเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายได้นี่ ให้มันยากยาก อืม
เออ เขาทาอยู่เขาทาอยู่
มันเฮ็ดแบบสไตล์พญานาคนี่แบบนี้ ปึ๊บ
โอ้ยคันขาย
แล้วนะครับ
คันขายของบ่ดีก็ยันได้ไปเหมามันนำพญานาคอยู่ดอกครับนี่
โอ้ยยินดีเด้อเด้อ จะได้จัดให้พี่น้องมึงคักๆมึง
บ่ ขายของก็โอ้ยบ่เป็นท่าแล้วครับช่วงนี้แย่เศรษฐกิจบ่ดี
ผู้ใดที่เศรษฐกิจย่ำแย่มีไห้มีผู้นี่หามันใส่ไว้เด้อครับเด้อ เพื่อโควิดและรอบสิบและรอบเศร้า บ่แน่นะครับพี่น้องเฮา
เผื่อมันเผื่อมันบ่ดีขึ้นก็สิได้ อวยหารายใหม่ล่ะครับ
โรงงานใส่เครื่องจักรได้ครับข้อมือนี่บ่ค่อยได้ใส่คนมากมาย
แม่น
หางานสำรองไว้นะครับ
ห้วยถ้าแม่น ถ้าแม่นว่ามีเฮามีคนเก็บจักสองถึงสามคนเนี่ยบ่โอ้ยเอารถมาไถเอาก็ ประมาณ มื้อสองบ่ค่ำดอกนี่
แม่นแม่น
เบิดเลยนี่
เข้าไปเฮ็ดอย่างดีเฮ็ดเลยพี่น้องเฮา ชาวแฟนคลับเฮา สิได้ดีนำกันสนุก
แต่ว่าไผมีไร่มีสวนก็ดีแล้วครับช่วงนี้
แม่น
เฮ็ดไร่ใส่สวนก็ถือว่า โอเคอยู่ดอกดีพอสมควร
พ่อใหญ่นายก็ปลูกมาหลายอย่างสุดท้ายก็มันครับ
สู้มันบ่ได้ว่าติ
แม่น บ่ต้องไปหดยากครับมัน
เดี๋ยวถ้าถอนมันหน้าอยู่ทงหน้าของพญานาคนี่เดี๋ยวจัดเลยครับ
ครับ
งาน งานใหญ่เลยล่ะเดี๋ยวจัดให้พี่ให้น้องมึงคักๆไปเลย
ครับก้อยไข่มดแดงมันบ่
โว้ยก้อยไข่หมูแดงต้มปลานำครับไปหั่น
<laughs> ต้มเท่าเดียวเนาะ
เว้ย
เออ
เดี๋ยวห้อง
ขายของ
เดี๋ยวห้องแฟนคลับทางอุบลมากินน้ำครับ
ห่วยซื้อวางได้น้อยเนาะ
<laughs> ซื้อว่าจังไดน้อว่าซั่น
หลายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ทั้งหลายแล้วก็มีทั้งพี่น้องเจ้าของนำครับผม
อยู่ทางอุบลก็หลายครับ
ครับซื้อว่าจังไดเนาะจะคักเลยนี่
เพิ่นผู้ขายขนมเอียงก็ขนมเอียงนะเพิ่นฮ้องขนมหยังน้อ
ขนมโคกบ่
อยู่แถวตลาดวารินครับ
โอ้ตลาดวาลิน
แม่นครับ
ห่วยกับพ่อใหญ่แหลมมันแหล้ว
ว้า <laughs> เฮ้ย
ไอ้แหลม ลุงผมครับลุงผม
เพิ่นขายขนมช่วงนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ตลาดวารินก็แย่ครับ
โอ้ เนาะพี่น้องเฮา
จักสิว่าแนวใด
แต่สิเงินผ่อนรถผ่อนลาผ่อนบ้านผ่อนเฮือนนี่ก็ต้องสู้กันเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่าวเมืองศรีบ่แต่พ่อใหญ่นายกันนะครับนี่
ถ้าแฟนคลับอยากมาเยี่ยมก็มาได้เด้อครับเด้อบ่าวเมืองศรีก็ หรือว่าพ่อใหญ่นายก็ขายของอยู่ตลาดโต้รุ่งครับ
ครับผม
อยู่หน้าสถานีรถไฟครับ
ครับ
ขายตำส้มมีจิ้มจุ่มก็มีครับอาหารก็อู้มีหลากหลายครับบอกบ่ถือครับ
บอกลงมาก็นะครับเด้อแฟนคลับมาเยี่ยมสิได้ตำสมแซ
นั่น
่บๆให้กินครับ
ถ้าแฟนคลับอยากมาเยี่ยมก็คอมเมนต์ มาเลยครับเดี๋ยวสิได้เตรียมอาหารการกินไว้ท่าครับ
บ่รอดอกครับแต่ใจถึง
<laughs> โอ้ยบ่รอดนะครับใจใจถึงว่าซั่น
ครับครับ
คันมาฮอดแล้วก็บอกเลยว่า แฟนคลับบ่าวเมืองศรีว่าซั่นครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ครับ
อยากกินจิ้มจุ่มก็จัดให้เลยครับต้มลาบก้อยซอยเซ ต้ม อ่าลาบขมๆต้มกุยๆก็มีครับ
ครับ
อยู่ตลาดโต้รุ่งเฮาพุ่นล่ะครับอยู่หน้าสถานีรถไฟครับ ถ้าลงรถไฟมาก็สิเห็นบ่าวเมืองศรีเลยแหละก่อนหมู่เลยครับ
แม่นครับแล้ว
ถ้าพี่น้องมาแต่ทางอุบลก็ ฮ้านผมก็สิอยู่ซ้ายมือครับ
แม่น
แต่ว่าถ้าขาขึ้นมาแต่กรุงเทพก็สิอยู่ขวามือครับ ก็สิเห็นเลยล่ะ โอ้ ตำส้มแม่ใหญ่หนูก็แซ่บครับฮ้านดอกไม้ใหญ่ครับ
ครับ
ที่ว่าเพิ่นโด่งดังเพิ่น ไปประกวดตำ เพิ่นก็ได้ถ้วยทองมาเนาะ
ครับครับครับ
ว่า
ถ้วยทองโคกทองครับ
ครับ ได้ถ้วยทองมาโอ้เพิ่นตำแซ่บเลยครับ พวกปลาดงปลาแดกคือว่าเป็น มีตำบักทั่วตำบักแตงตำส้มตำหยังโอ้ตำกุ้งตำปูม้ากุ้งอิหยังมีเบิดครับ มีหลากหลายเมนูครับ
ครับ
ตำแซ่บครับ ถ้าผู้ใดได้ผ่านมาก็โอ้ยถ่ายถ้าว่ามาฮอดจังหวัดศรีเกษก็ฮอดไปเล่นน้ำบ่าวเมืองศรีก็น่าก็แวะก็แวะมาเลยครับ
ครับ นี่แหละครับอาชีพเสริมก็ออกมาจังซี่แหละครับ
อันนี้คือรับจอบครับอาชีพ
รับจอบรับจอบครับ
เสริมเสริมครับ ช่วงนี้มัน ภาวะเศรษฐกิจเฮาก็ย่ำแย่เนาะครับเนาะก็เลยรับจอบรับจอบ
ครับ รออย่างเดียวบ่ได้ครับต้องลุยน้ำ
อู้ นี่แหละครับหัวมัน ของพญานาคก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ถือว่า อู้เจ๋วอยู่เด้อครับนี่ เบิ่งที่ละครับ หัวใหญ่หัวดกครับนี่ พันพันแปดหนึ่งของเพิ่นเนาะ
ครับพันแปดหนึ่งครับ
เออ นี่ล่ะบาดนี้ก็สิได้ รอลุ้นกันเบิ่งครับว่ารถไม่ตีเพิ่นนี่ล่ะสิออกได้บ่ครับนี่
ครับสิขวนขาวหลายไปไหนนะครับ
<laughs> ผมล่ะเป็นห่วงแต่ว่านี่ล่ะอัน ห้อยรถเกี่ยวนี่นะเด้นี่
เดี๋ยวมันก็เด้งซ้ายเด้งขวาออกไปได้
ไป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 เดี๋ยวจัดเลยสิ
อ่ะ
ยืนอยู่ถ่ายไปเลยนี่
นั่งดีๆนะ
ว้าโอ้ย นี่ล่ะครับลุ้นกันเบิ่งครับนี่ ไปเลยครับพี่น้อง ไปยาวเลยครับโอ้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  โอ้ ตกห้อยรถเกี่ยวครับตกใจครับเลยห้องบ่มีหยังดอก โอ้ โอ้โอ้โอ้จวดเลยครับจวดเลยพี่น้อง ปาดมาคือแห้งแน่นอนบัดนี้เนาะ อุ้ยพูดนะ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นหลุมหลายครับหลุมหลาย ฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้ คือแห้งครับวะออกได้แบบสบายเลยครับพี่น้องเลยนี่ ฮึบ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  เออฮึบฮึบ
อ้าวประกาศก็มีงัวเนาะ
โอ้บรรยากาศก็ดีครับข้างๆก็มีงัวมีควายครับบางแน่นี่อู้ย
ต่อไปได้หลายสิมันดำแล้วเอารถบอดมาดำเนาะ
อยู่ทงไห้ทงหน้าโอ้ยต่อใหม่ซ้ำนี่ต้องเจอกับรถฟอร์ดครับนี่ เจอฟอร์ดพญานาคนี่บ่อยู่แล้วครับนี่ แม่นหยังน้อบ่อยู่แม่นรถแม่นรถคือต่อใหม่น้อครับ นี่ล่ะครับทางเข้ามาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ ก็ถือว่า ออกง่ายอยู่ครับ บ่าวเมืองศรีเลยรุ่นน้ำอยู่ครับบางหันนี่ย่านออกบ่ได้ครับ หัวยังอีกด้านหนึงอีกเอาเลยเด้อครับบานนี้ อ่ายาวเลยครับยาวเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับมันประมาณซำนี้สิได้หลายปานใดครับนี่สิได้พอตันบ่นี่ เฮ็ดซับ โอ้ใจเย็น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  เออโว้ย ไปเลยขึ้นพุ่นเลย อันนู้นน่ะไปใช้ขึ้นได้อยู่เลยเนาะ
ได้ครับได้ได้ได้
โอเค โอ้
โอ้ยลงดีๆเด้อ
ก็ถือว่า ขึ้นมาง่ายถือว่าผ่านอยู่ครับโอเคอยู่ดอกอุ้ยบ่าวบางสีเลยรุ่นมานี่ละมันเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่
ครับ
เอ้ยเจอกับไม้ตีโอ้ยเรียนริวๆเลยครับว่างั้นนี่
ครับ
พูดนะเลขก็งามนะบางทีแหละครับพี่น้อง
ครับ จัดไปก่อนเที่ยง้นะครับเด้อจัดไปก่อนเที่ยงก่อน
เอ ย ว้าย เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับนี่ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ร้านมันอีกนะครับเด้อ ว่ารอลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หลายปานใดนะครับ สิได้คุ้มค่าแรงบ่มื้อนี้ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
ชั่วโมงครึ่งเนาะ
ครับสวัสดีครับผม